โตแล้ว
เนี่ย
ขึ้นไหม
<laughs> ออกมาทางเนาะเป็นทางอีดี ขุดเลาะทางไปเรื่อยๆก็พอกินได้
อืม เราทางไปเรื่อยฮอดหน้าดงมันก็มาแล้ว
<laughs> ต้องหมุนโดนเนาะ
ขึ้นถึงแล้วมา หัวไข่ของกูแต่ว่ายาม มันอยู่วะ
ยังอยู่เนาะฝนยังตกอยู่
โอ้มันในบ่อนั่นที่เราเนาะ เออลงมาบ่เห็น ตัวกันนี่วะ
งูขี้ตัวกล้วยขี้ตัวขุดกล้วยนี่
เนาะ
ขุดกล้วยบนตัวนี่
อ๋อกะ กิโลก็มีตัวกันได้พี่น้องเลย โอ้หักไม้เนาะ หักหญ้าเพชร
ทำน้ำทางคนบกขุดก่อนขุดน้ำทางก็ได้อยู่ ยังบ่ถึงบ่
มา นี่ไปไหน
บ่เห็นชับ
โอ้เกือบซับหัวเนาะ
ตุดเลยจิรอบ่
อืมเด้อจีดอวะ ดีพี่น้อง นี่นี่
ได้
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกันมื้อนี้ อ่า บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ บ่ได้เกี่ยวข้าวฝนตก ก็เลยพากันมาหาขุดจิโร่ มาหาหน่อไม้มาแกงเนาะ อยู่สวนมัน โอ้ยบ่ได้มาแต่โดนนะ พี่น้องเอ้ย เป็นไงสวนมันเนี่ยงามอยู่บ่ อ่า แต่ว่ามันปีนี้บ่งามปานใดมันปีนี้ หญ้าหลายคั่วหญ้าบ่ได้ อืม ปีนี้มันบ่งามเด้อปีนี้
เป็นแบบนี้
ปีนี้มันบ่งามจะกิได้ซำใดปีนี้ ราคามันเป็นเอ่อมันเป็นราคาบัดมันบ่ได้พี่น้องเนาะ ปีกานี่มัน มันงามบัดราคาบ่ได้ มากันมาคุจิรอมาหากินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โจะก่อนมื้อนี้กันนะผลก็ยังหยาดปุกปุกแป๊กอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้สิไล่หยังแน่มื้อนี้ เฮามาหาคุจิรอ พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เขามาหา แข่งผลอยู่ป่าก่อน
ป้าย่างไปเบิ่งตัวใหญ่นี่กว่า
พอบ่ไปก็ไป เห็นได้เห็นเดียวเห็นก็พอละ บ่กล้าเข้ามันหกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าแล้วยันงู
ย่านย่างไปกับบ้านเลย
อ้าว งอกนะสบายดีป่ะลุง <laughs> สบายดีก็ งอกนะคนช่วย โอ้
สบายดีป้าลุง
เออไปย่างมาดิ
สบายดีทุกทุกคน
เออไป
ตัดระเบิดพอดี
เอาเลยพี่น้องเนาะ มีบ่หน่อไม้น่ะ ฮะ คนมันนะเอาเนาะธรรมชาติ
อ่อนวัสดุ นี่บ่เบ็ดนี่
จังว่าแล้วได้จุบ อ่าได้จุบนี่ใส่นี่เท่าแม่ก็ยังดีเด้ <laughs> ของมันเราก็ยังบ่งามหั่นน่ะ
คุณต้นไปยัง
เนี่ยพี่ดอ ครับมันได้บ่
หลายครับ เดี๋ยวนะให้ต้องที่หลายให้
อืมนี่ฮะเบิ่งบ่ คุณให้กับบันได
มันบ่มีมัน
พูดเลยเป็นหยัง ไปพี่น้องเลย ดูคัดของคัดหยังก่อนบัด จิรอก่อนมีบ่ คอกไว้เนี่ยพี่น้องเนาะ น้ำนี่ได้หาตัวแล้ว ขึ้นไหม
ออกมาทางเนาะเต็นข้างอีดี ขุดเลาะทางไปเรื่อยๆก็พอกินได้
อืม เราทางไปเรื่อยฮอดหน้าดงมันก็มาแล้ว
<laughs> ต้องหมุนโดนเนาะ
ขึ้นถึงแล้วเนาะ หัวมันไข่ของกูแต่ว่ายำ มันอยู่วะ
ยังอยู่เนาะฝนยังตกอยู่
โอ้มันในบ่อนั่นที่เราเนาะ ตกอยู่จังหวะมันยามมันไข่บ่ได้ไหม
เต็ม เต็มของน้อยจะเด้อ
ฮะป่วย เราทางไปแล้ว
นั่นน่ะเฮ้ยส่งคุยจะนี่น่ะอันจะรอนะ
เออตอนนี้ก่อน จุดเลยพี่น้อง
หาง่ายอยู่จิโร่ยามเกี่ยวข้าว
หึใช่ป่ะเนี่ย
หูดอกแล้ว
หึ หูดอกก่อน หูดอกอีก โอเคใช่ป่ะ เออลงมาบ่เห็น ตัวคันนี้ว่ะ
ขี้ตัวขวยขี้ตัวขุดขวยนี่
เนาะ
ขุดขวยบ่ตัวนี่
อ๋อกะ กิโลก็มีตัวกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ผักใหม่เนาะ ผักหญ้าเพชรนี่
จำนำทางคนบ่ขุดก่อนขุดนำทางก็ได้อยู่ ยังบ่ถึงบ่
เห็นบ่ นี่ไปไหน
บ่เห็นช้ำ
โอ้เกือบซับหัวเนาะ
ตุดเลยจิโร่บ่
อืมเด้อจิโร่วะ ดีพี่น้องเอ้ย นี่นี่
บ่
เฮ้ยนี่บ่
อันนี้บ่แม่นบ่บ่แม่นดอกติแม่นบ่แม่นเด้อเฮ้ย
เปิดจิโร่เนี่ย
อันใดน่ะแม่นอยู่อันอยู่ น่ะขุดแถวนี้หยาบหากอันนั้นเนาะ นำทางขุด
โอ้ยอีกอย่าง
ว่าแล้วตัว จับกล้องมาบ่ได้ ตัว อ้าว ขวยขวยเก่าเลิกเนาะขวยนี้ก็มันอยู่เงาไม้
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่บ่
แม่ตัวน้อยนี่จิโร่
บ่คือโอ้ยซ้ำนี่แหละมันไข่เลย
ไข่เลย
บ่คือหน้าดงเฮา หน้าดงพุ่นว่าได้เลินเอ้ยรอนหัวเถียงหน้ามันออกมา นี่พูดได้บ่
มีบ่ จิโร่เมื่อขัว ทุกที่เต้ากินก้อนพี่น้องเอ้ยไม่
ฝนฝนตกบ่
ตก
บัดแดดเกี่ยวข้าว
เขาบ่ได้เกี่ยว เขาบ่ได้เกี่ยวบ่ได้ตัด คนรถบ้าน ยังน้อยหนึง
อืม
ตื่นอยู่เขาคุยอยู่เนาะ
หัวแดงปะปะ
เอ้ยมีคนสั่งอะไรพี่น้องเอ้ยมาคุดจิโร่นี่ก็ได้ สั่งอีกได้ร้อยตัวว่าซั่น ทำไมอันนู้นเพิ่นเนาะ เต็มของน้อยนี่สิบ่ได้บ่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเลาะไปเรื่อยๆบัดเนาะ
ตามป่าตามดอน
อ่าเดี๋ยว ต่อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ทางแม่รุ่นเพิ่นหาขุดก่อนบ่เนี่ย
นี่ก็แม่น
ขุดอยู่ป่ามัน ให้ขุดเอา จิหล่ออยู่ป่าอยู่โคก ออกมาได้ทำตัวนั้นทำเลย นะหูตัวนั้น ทำนะ เออนี่นี่บอกอันจะรออยู่
อืม
อยู่
ขุดยามนี่ค่ะก็มันเป็น
หืม เดี๋ยวน้ำอยากกินเลยเฮ็ดแล้วนี่ ธรรมชาติ มีบ่
นี่แหละ ถึงเลยนะ
อืมถึงแล้วโอ้เนาะ นี่
น้ำคน
เออเอานี่ แต่น้ำกันบ่ยากพี่น้องเลย
เหมาะเพื่อจะกินเนาะ
<laughs> อ้าวตะกี้ ยังน่ะเห็ดเพาะบ่
กินใบบัว
เห็ดไข่บ่
เห็ดผีเบื่อ
โอ้เห็ดผีเบื่อบ่ อันผีกินนี่เบื่อแล้วบ่
กินแล้วก็เบื่อเป็นผีเลย
เอา อันบ่ซะ มันบ่แม่นผีเบื่อนะเห็ดคนเบื่อพี่น้อง
อ๋ออีเกี้ยง้
โอ ยใหญ่แฮะเนาะ
โอ้ ย ไข่มันเฮ้ยเต็มท้อง
อืมอืม เอาไข่ก็เอา
โอ้เจ็บเจมาแล้ว
เอา เราขุดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขุดจิรอก่อน เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขุดจิรอให้เต็ม ของน้อยนี่ก่อน ตัดภาพมามื้อนี้ก็ มาฮอดหน้าดง หน้าดงมาพี่น้องพี่น้องกินนี่อยู่หน้าดงอีกบ่อนหนึง นี่ฮอดหน้าดงอยู่นี่ บรรยากาศก็คือว่าอะไรพี่น้องเงียบจิ๊บ แต่ว่าขัวจิโร่นี่ หลาย พูดจังน้อยกับเมื่อแหละพี่น้องครับไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน หน่อไม้กับเมื่อ
สองตัว
รู้สึกว่า อยากเข้าแล้วบัด
จะไปข่าวมานำบ่
บ่แล้ว
ขอยว่าสิกินข้าวอยู่
รถจักรบ่แล้วเนาะ นี่ควยนี่
กินน้ำเลย กินน้ำเลย สองคนที่ดอก ยังบ่ได้กล้วยสามตัวเชียวเนาะ
สองตัวก็พอละ
มีสองตัว
ถึงแล้วครับนะ มีบ่ก่อหรือไม่ฮะเนาะคนมาเขาคนคนมาหาพี่บ่ เดี๋ยวเมื่อนี้ก็ได้อยู่ก่อหรือไม่ บ่ได้แกงอยู่เนาะ แกงหน่อไม้ใส่จิโร่น้ำพร้อมโอ้ย มันเข้าท่าเราได้พี่น้อง ใส่มะอึพร้อม
ตัวเดียวเสีย
นี่ควรนี่
โอเคปะ หลงเป็นเนาะ
ถือว่าบ่ตกฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเช้านี่ตกอยู่ ตกแบบ ฝอยๆ อ่าถามข้างใหม่พุ่นแหละ ตรงว่าตอนแรกเพิ่นสิตกบ่อยใด ก็เลยพากันมา หาอยู่หากินก่อนมื้อนี้ ออกเข้าป่า
มีช้ำห้างแล้วจ้ะ
บ่อยู่หั่นจัก คุณบ่ถึกฮู้มันน่ะ โอ้ยมันจะกล้วยมันนี่ สามกล้วย อืม
หืม
อืม
มีทอกทางล่างขอเห็น
หน่อไม้ เอาที่นี่ได้พี่น้องเอ้ยสองสามก้อนพ่อแกงเลยแม่เขาเอานะ พ่อแกงวันหนึ่งเลยฮะ
ได้บ่
ไม่ไล่เลย พ่อแกงบาทหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห ทุกมื้อนี้บ่ต้องถามหาว่าหายอด ฮ้อนขาวคนต้องแซ่บชับเนาะ เฮาก็เอาแกงนี่เฮาก็ได้หามาแกงนำ พูดแกงบาทหนึ่งก็เอาเด้อ เข้าไปเบิ่งบนนี่อย่าว่าเพิ่นทันได้หา จิรอเราเอาไปด้วยโอ้ ถูกเงียบง่ายเนาะ แจ๋วนะ อืม ธรรมดา
ไปหารถแล้วเจ้า
หมดแล้ว
ไปสิพุทธิรอน
คุณไปหาน้ำกันเนาะ
ค่ะ ไปเบิ่งก่อนบ่บ่ไป
อ๋อ
มันตก
หกคือกันเหรอ <laughs> ไปเหมือนกันเนาะ หัวล่มของพี่ไฟกล้าไปเนาะ พี่ได้เราก็พี่ได้พี่
บ่ พุดแทนนี่ออกเลยออกทางก็เมื่อเลยกินข้าวที่คอยว่าจะซื้อข้าวมานำ
อืม ลองเลย เปิดภาพมานี่ก็ ครับ ปุ่นเอาของแล้ว ไอ้ของใหม่พี่น้องเนาะสองหน่วย เอาพอเนาะของตะพอซาน โอเคพอได้ใช้จิโร่นี่ใช้จิโร่เต็มพี่น้องเลย เต็มของน้อยแอดแอดเลยเนาะ
อันนี้ของเป็ดอันนี้ของปุ่มบ่ก้อยมุดน้ำอันนี้มายืนบนมุดงา
ไปรอบหน้าจะมาพูดไหม พากันเมื่อเดี๋ยวพี่น้องเลยมาเนี่ย ครับเนาะ
ลูกสาวโทรนำอยู่ เสียน
มีทางดับด้วย
ว้าแต่ประตูออกจ้ะเนาะ
เอามามา ให้ เอาป่ะ
อะไรเนี่ย
กินของแท้บ่ ของแท้ของแท้ อ๋อผมเบิ่งเลย ครึ่งของพี่น้องเลย ไม่เนาะ ไปสักพี่น้องเลยเนาะโอเคเลยพี่น้องเด้อ
โอ้โหได้หลายเติบได้นี่ นักจุจุย
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลำลาพ่อแม่พี่น้อง จบคลิปแล้วลาพี่น้องเมื่อจะก่อนค่ำแล้วพี่น้องเลยพอได้กินอยู่มื้อนี้เนาะเอาผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดีสบายดีเด
โดย้สบายดี
อ